สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันครับ เช้านี้ผมก็อยู่ที่บ้านหนองปิงครับ อยู่ที่บ่อดินนะครับ ของเจ้า kobelco เอส เค นะครับสองร้อย super X นะครับ โอ้ บ่อนี้ บ่อใหญ่มากพี่น้องดู นะครับ น่าจะขุดทั้งเดือนขุดทั้งปีเลยนะ นะครับบ่อนี้ พาพี่น้องมาชมโกเบตักดินใส่สิบล้อดำครับ ก็หน้างานก็จะเป็นหน้างานใหญ่ๆหน่อยนะครับ สุดจัดจริงๆเลย ตัวนี้น่าจะเป็นงานเที่ยวครับพี่น้อง เพราะว่าใส่ พอประมาณครับ ใส่ไม่เกินน้ำหนักนะครับ ผลกระบะมืด นะครับ ประมาณนี้ นานๆทีได้ออกหาถ่ายคลิปครับ ขออนุญาตขออนุญาตทีมงานด้วยนะครับพี่น้อง ตักเสร็จก็เกียร์ตกแต่งบนหลังรถนะครับ สวยงามมากพี่น้องเอ้ย โอ้ อากาศเช้าๆ อากาศเย็นครับ จังหวัดมหาสารคาม คลิปนี้ก็อยู่กับเจ้าโกเบครับ เอส เค สองร้อย super X นะครับ บ่อดินอยู่ที่บ้านหนองปิง นะครับ ไม่ไกลไม่ไกลจาก ที่บ้านนะครับ อ่ะน่าจะเต็มแล้ว เที่ยวแรกก็เจอกับเจ้าเด็กก้าครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ นะครับ เอามาดูตอนออกตัวกันหน่อยครับ วันนี้จะไม่ได้ บืนบ่อนะครับไม่ได้ขึ้นบ่อนะครับ ก็จะเป็นแมคโครยืนข้างบนนะครับสิบล้อยืนล่างนะครับ โอ้ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ แรงมากคันนี้ นี่ นะครับระบบการทำงานของทีมงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องก็เส้นบนก็จะเป็นรถหนักนะครับ ขาล่างก็จะเป็นรถเบานะครับขาลงมานะครับ น่าจะจอดรอ จอดรอสิบล้อครับ